เมื่อใจเราสามารถถอนตัวออกมาจากโลกของความคิดมาอยู่ในโลกของความรู้สึกตัว ใจดวงนี้พร้อมสำหรับการเจริญปัญญา การเจริญปัญญาเนี่ยคือการเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจ นะสิ่งที่เป็นตัวเราก็จะมีแต่รูปธรรมกับนามธรรมมาประกอบกันขึ้นมาเป็นตัวเรา เราจะเรียนรู้ความจริงของกายของใจนี้แหละ นะ เราจะดูความจริงของกายดูความจริงของใจ เครื่องมือที่ใช้อันแรกคือสติอันที่สองคือสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่น หลวงพ่อถึงสอนพวกเราบ่อยๆบอกให้มีสติ รู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง ถ้าไม่มีจิตที่ตั้งมั่นจะไม่เกิดปัญญาจิตจะหลงไปนิ่งๆอยู่เฉยๆ งั้นจิตมันต้องถอนตัวมาเป็นคนดูให้ได้ ถ้าจิตถอนตัวมาเป็นคนดูมันจะเห็นว่าร่างกายกับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกัน ความรู้สึกสุขทุกข์กับร่างกายก็คนละอันความรู้สึกสุขทุกข์กับจิตก็คนละอัน ความดีความชั่วโลภโกรธหลงกับจิตก็คนละอันกันเนี่ยจะค่อยๆแยกออกไป หลวงตามหาบัวนะท่านฟันธงเลยนะว่า ถ้าแยกธาตุแยกขันธ์ไม่เป็นนะอย่ามาคุยอวดเรานะว่าเจริญปัญญา จะเจริญปัญญาเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจได้ต้องแยกธาตุแยกขันธ์เป็น แยกยังไงแยกให้เห็นว่าร่างกายกับจิตเนี่ยมันคนละอันกันนะเอาทุกคนลองยิ้มสิ ยิ้มนะแล้วรู้สึกไหมตัวเองยิ้มอยู่ ลองพยักหน้าสิรู้สึกไหมร่างกายมันพยักหน้าเนี่ยหัดรู้สึกอย่างเนี้ยนะทำกรรมฐานก็ได้นะเห็นท้องพองท้องยุบขยับมือทำจังหวะก็ได้เห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้สึกใจเป็นคนรู้สึกนะเนี่ยพยักหน้าอย่างเงี้ยรู้สึกไหมรู้สึกไหมมันรู้สึกได้ทุกคนนะ แต่อย่าระวังอย่างนี้นะ เราจะพยักหน้าละแล้วจะคอยรู้สึกเอาละ อย่างนี้เพ่งอยู่นะ ให้มันเป็นธรรมดานะอย่าให้ใจมันแน่นๆขึ้นมานะ เอายิ้มหวาน ยิ้ม แล้วเห็นร่างกายตัวเองยิ้มอย่าไปดูคนอื่นยิ้มนะดูตัวเองยิ้มดูคนอื่นยิ้มเดี๋ยวกิเลสเกิด ตอนนี้ร่างกายหายใจอยู่รู้สึกไหม เห็นร่างกายหายใจเหมือนที่เห็นร่างกายยิ้มตะเกียลองทำซิ เห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าไม่ได้มุ่งไปให้สงบนะ แต่มุ่งให้เห็นว่าร่างกายมันหายใจใจเป็นคนดูเอาลองทำดู ระวังนะกลายเป็นเพ่งกันเกือบหมดห้องแล้ว ถ้าเพ่งนะมันจะเป็นแบบนี้ทำหน้าให้ดูนะ เนี่ยบอกให้ดูร่างกายหายใจนะก็เริ่มเงี้ย พอเลิกดูร่างกายก็ออกมาอย่างนี้ อย่างนี้ไม่เอานะ อย่างนี้มันกลายเป็นมิจฉาสมาธินะโมหะแทรกนะ รู้สึกไปด้วยใจที่โปร่งใจที่สบายใจที่เป็นธรรมชาติธรรมดานะอย่างตอนที่หลวงพ่อให้ยิ้มรู้สึกไหมใจมันผ่อนคลาย เพราะฉะนั้นเราก็เห็นร่างกายหายใจไปด้วยจิตใจที่ผ่อนคลายแบบนั้นแหละ นะ แล้วก็เนี่ยร่างกายมันพยักหน้าเราก็เห็นมันด้วยใจที่ผ่อนคลายถ้าใจไม่ผ่อนคลายใจไม่มีสมาธินะใจเคร่งเครียด งั้นต้องไปฝึกนะ ต่อไปนี้เนี่ยทำกรรมฐานนี่แหละ เห็นร่างกายหายใจอย่าไปจ้องใส่ลมหายใจ อย่าจ้องที่ลมหายใจนะ พระเจ้าสอนดูกราภิกษุทั้งหลายให้เธอคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าหายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาวหายใจเข้ายาวรู้ว่าหายใจเข้ายาว ท่านให้แค่รู้ ใครเป็นคนหายใจออกยาว ร่างกายหายใจออกยาวงั้นรู้อะไรรู้ว่าร่างกายหายใจออกไม่ได้ไปรู้ที่ตัวลมนะ ถ้าไปจ้องใส่ตัวลมมันจะกลายเป็นกสิณลมสุดท้ายมันจะเป็นแสงนะจะเข้าฌานคนละแบบกันนะอันนั้นจะมุ่งไปทางฌาน แต่ถ้าเรามุ่งที่จะเจริญปัญญาจะหัดแยกขันธ์เนี่ยทำอีกแบบหนึ่งเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูไม่ใช่เห็นลมหายใจ นะเอาใหม่เห็นร่างกายหายใจเห็นร่างกายยิ้มก่อนก่อนจะหายใจต้องยิ้มจำไว้นะ ยิ้มเพื่ออะไรให้ใจมันผ่อนคลายใจมันสบายแล้วก็เห็นร่างกายหายใจไป นะอย่าให้ใจมันบีบเข้าไปอยู่กับลมนะ เอาลองดู โอ้ดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลย รู้สึกถึงความต่างไหม ถ้าจ้องใส่ลมเนี่ยมันจะเริ่มงี้นะหน้าตาเครียดขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยตากวางๆนะ <laughs> แต่ถ้าใช้ใจที่สบายเห็นร่างกายหายใจ หรือเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนก็ได้มันจะรู้สึกว่าร่างกายที่หายใจร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนเนี่ยไม่ใช่ตัวเรา เป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า ค่อยๆฝึกไปเรื่อยนะมันจะเห็นว่ากายกับใจเนี่ยคนละอันกัน อันนี้เป็นจุดตั้งต้นนะยังไม่ขึ้นวิปัสสนา ขึ้นวิปัสสนาเนี่ยตรงใจมันรู้สึกเลยว่าตัวที่กำลังหายใจอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เราหรอก เป็นแค่วัตถุเป็นแค่ก้อนธาตุเป็นแค่มันเป็นความรู้สึกของใจไม่ใช่การคิดด้วยนะ ถ้ายังคิดอยู่ยังไม่ใช่นี่บางคนเวลารู้สึกตัวขึ้นมาแล้วรู้สึกอยู่เฉยๆ รู้สึกอยู่เฉยๆเนี่ยครูบาอาจารย์จะบอกให้คิดพิจารณา คิดว่าเนี่ยร่างกายเป็นไตรลักษณ์อะไรเนี่ยเป็นการกระตุ้นให้จิตหัดมองไตรลักษณ์ แต่ถ้าเราฝึกอย่างที่หลวงพ่อบอกมาตามลำดับเนี่ยมันจะเห็นเลยเห็นทนโทษอยู่เลยว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราหรอกร่างกายเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้านะ เนี่ยค่อยฝึกนะค่อยฝึกไป สุดท้ายมันจะเห็นว่าร่างกายมันไม่ใช่เรา